ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย เป็นกายไม้หงทอง เจ้าบินออลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดนติดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมน เห็นแควนเห็นแดน กันดานว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสี ล้วนแต่ดีมีล่อใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นเช่นความงามดินแดน แห่งเรามี แต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยลา บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกียรติเจ้ามาที่นี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่มกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยห้องฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตาแข้งก็เสาะแสว งเที่ยวหาไม้ ที่ตอนจากเหลือไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หงทอง เจ้าบินโอลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตาแข็งก็สอดแสวงเที่ยวหาไม้ ที่ตอนจากเหลือไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
สวยมากสวยไหม
สวยไหมสวยไหม
สวยสวยไปหมดเลย
คือตอนแรกน้องเขาทำงาน Japanese Restaurant เนาะก็นึกจะมาแบบเอ้ยญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแบบคิคุอะไรนี้น่ารักแต่เขามาลุคนี้คือแบบว้าวมาก
โอ้โหพี่กลัวจะเหยียบกระโปรงเหลือเกิน
สวยมากเป็นไงคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็ประมาทน้อยลงนะคะแต่ก็แอบตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
อันนี้แต่งตัวตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้ถาม
เมื่อวาน
ตี 5 ค่ะตื่นไปตี 5แต่ว่าแต่ง9 โมงค่ะ
อ๋อตื่นไปรอช่างก่อนหรือไปกับแล้วก็แอบเห็นมีซองมาด้วย
ค่ะ ค่ะจริงๆแอบกังวลเพราะว่าเพลงนี้ยากมากแล้วก็ตอนที่ได้ซ้อมกับพวกพี่ครั้งแรก
ค่ะ
กังวลมากค่ะว่ากลัวจะไม่ได้ แต่ว่าพี่ๆคือสุดยอดมากค่ะคือทำให้เพลงของหนูได้มาโชว์บนเวทีนี้ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
สวยมากและเก่งมากนะคะ
ตบมือให้กับซอหน่อยไหม
ซอนี้เป็นในทีมได้ไหมคะ
ขอบคุณมาก
สุดยอดนะสุดยอด
อันนี้ซอเป็นใครซอเป็นใครซอเป็นใคร
ตื่นเต้นไม่แพ้นักร้องเลยครับ จาก HR ครับ
ไอเราก็แบบเอ๊ะฟังมีเสียงซอหันมาอ้าวเขาสีอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ซาวนะนี่คือมือซออยู่ข้างหลังนักร้องนะคะอ่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ
ฟังความเห็นจากท่านคณะกรรมการนะครับคุณช่อระดาครับ
ดูมา7โชว์หนักใจมาก <laughs> เพราะว่าจริงๆเก่งทุกๆท่านเลยจริงๆนะคะรวมถึงแบบว่าการเลือกเพลงแบบวิธีการก็เก๋มากจริงๆนะคะอันนี้ไม่ทราบว่ามีพื้นลิเกอยู่ด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะแต่ว่าชอบดูตอนเด็กๆค่ะ
อ๋อ ดีมากๆเลยค่ะก็เลือกเพลงเข้ากับตัวเองแล้วก็ มีรู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นแต่ก็ control ได้ดีมากนะคะแล้วก็โชว์ออกมาสวยมากเลยค่ะขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
และ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อีกแล้ว
ได้เลยเมื่อกี้เห็นแบบยิ้มตลอดตั้งแต่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะก็เป็นใครไม่ได้นอกจาก
พี่ตุ๋ยครับขอ3 9
เดี๋ยวก่อนอื่นก็สุ่มรู้สึกจะไม่เท่ากันนะ สุ่ม อ่ะ
ยังไงอ่ะสังเกตเลยขนาดนั้น
สุ่มใช้งานจริงค่ะตอนนี้ไก่วิ่งอยู่
ครับ ครับโอเค คือ ขออนุญาตสวมวิญญาณเป็นครูสลานิดนึง
ได้ค่ะได้ค่ะ
พอดี เหมือนฟังรายการชิงช้าสวรรค์ คือ น้องเขาสะกด พวกเราทุกคนเลยแบบให้เราดูโชว์ผมลืมให้คะแนนไปเลยนะเนี่ย คือยังไม่ได้เขียนเลยแต่จำได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะครับคือพยายามจะไม่ละสายตาจากโชว์เพราะว่ามันน่าฟังทุกๆเวลาทุกๆนาทีที่ฟังคือเป็นคนคอลูกทุ่งอยู่แล้ว นะครับก็คือเหมือนได้ฟังจริงเพราะแม่พ่อกับแม่ดูทุกวันครับ <laughs> ก็เลยเราก็ได้เห็นแล้วเราก็ชอบด้วยครับดีครับผมว่าวันนี้อย่างที่อาจารย์เรียนว่า7โชว์หรือที่เหลืออีกเนี่ย ไม่รู้เลยว่าพนักงานยังคุยกับอาจารย์ผมยังไม่รู้ว่าพนักงานผมเก่งขนาดนี้เลยนะครับคือต้องขอปรบมือให้กับทีมงานผู้จัดแล้วก็น้องๆทุกคนที่เข้าประกวดด้วยแล้วกันนะครับ นะก็3คำก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรได้นะครับก็ คือคุณเก่งจริงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขนาดเราไม่ใช่เป็นนักร้องเองเรารู้สึกยังยิ้มตามรู้สึกแบบโอ้เนาะชื่นชมชื่นใจจริงๆนะคะ
ใช่ชื่นชม